นี้ และวันพรุ่งนี้ ครับ
พัดลมอ่ะ
พัดลม
เทียนมันเทียนนี่ดับเออไปยัง
เต วิสุงวิสุงรักนาตายะ อิรเนนะสหปัญจศีลานิยากามะ ทุติยมปีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยากามะ ตติยมปีมยังพันเต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตังปิตุปันตานังกตัญญูกตเวทิตาติ สาธโวตุราสัมปุริสันทั้งหลายตั้งยิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มักใฝ่ตางดีตามประเพณีแต่ก่อนบอกฮือย้อนตามราย บาดนี้ไม่มีบรรดาลูกหลานของพ่ออุ่นเรือนก็อินเพราะลายมวลหมู่เข้ามาสู่สันฐาน นะกราบสินน้องฟังธรรมอานิสงส์นำมีอยู่ผู้ข้ามวลหมู่ยิ่งใจ ไปหายางพ่ออุ่นเรือนกองอินผู้อันจุติตายปรานาก็เป็นบุญดาไป สูงคือได้อยู่ใจบานนะพอเป็นญาณประเสริฐนำเมื่อเกิดติ่งดินแดดฟังฟังภาวะอันว่าพระพุทธเจ้าสอนคนหนุ่มเฒ่ายิ่งใจ ได้จำหมายกว่าหูถึงเผ่าผู้มีคุณฮือเกื้อหนุนเพื่อแผ่ยังพ่อแม่สองทานนะว่ามาตาปิตุ ปทานังดังนี้ใครกล่าวจีกิยาว่าคนผู้ใดนะหนุ่มเฒ่าปฏิบัติตนเจ้าที่ปา นะต่างมารดาแม่ไทยหือตันใดสุขีนะเป็นกองดีเลิศแล้วปานหือกลาแก้วตั้งผ่านจันได้เจยบานจากนี้แลนะ นะ อ่านว่าปิตามารดานั้นใสมีคุณตอนลูกให้หลายประการตามคุณตะบันหาว่าอุ้มโพปิเจเตพระมานะดังนี้ไขกล่าวจีตามมีคือตั้งแต่หัวตีแรกเก้าลูกมาเข้าอยู่กำบังก็มีเมตตาข้าคอยต่อลูกน้อยคืนวันนะกรุณาพันคำเจ้ากรวนนอนเนาเกินขี้ยามเกิดมาหัวตีแม่ก็ลำบากกันพ้นจากคำประมาณนา นะก็อุ้มมาสวยลางก้อยอ่านอ่างยุ่มเอาว่ามือเบาไฟเอือกรวนนอนเนื้อเจ็บในผ้าอ้อมใบสันตางกลัวลูกลำบากเจ็บเป็นนานาต่างน้ำเย็นและหอนเขาน้ำป้อนปั่นนมใจพระรงอยู่เฝ้าอาบน้ำเล่ากันสีรินยุงมีต้องไก่ก็ปัดมีไล่ควันไกว นะห่างสายใจลุ่มเต้าก้อยบิดเข้าใส่มือของกินตื้อใส่ไว้ยาเจ็บไข้รุมรานรีมหายามบอกลานหมอมีบ้านแดนใด กลัวลุงเจ็บไปเป็นหลายกันว่าลูกบ่หายหยุดหย่อนพ่อแม่บ่อ่อนหลับนอนย่อนอาวรณ์ลูกน้อยได้ตั้งก้อยเครื่องขี่ ลูกหายดีป่วยไข้แม่จึงได้วางใจพ่อแม่ยังได้ไขสอนลูกผิดและถูกสอนปาน นะ สองจอมขวัญพ่อแม่เจ้าจึงได้ชื่อว่าเป็นครูเก้าหัวตีและนาง อ่านว่าปิตามารดานั้นเล่าหังลูกเต้าใส่ใจบ่มีภัยเปรียบในของลุงไปในโลกเครื่องบริโภคนั้นนางกองหามา เลี้ยงลูกบ่ของบ่ถูกขายแพง เต่าแสวงสอดใสตั้งลูกไม้ปาลานตาจิ้นปลาปิงจีก่อนบีบีเป็นกำพอกินล้ำลายแหล่สองพ่อแม่หามา ง ต่างว่าตั้งเสื้อผ้ามือนอนเนื้อใส่ใจดิ้นสาได้ไกลไกลบ่เว้นไว้อันใดเถิงกาละไว้ขึ้นใหญ่ฮือก็คือไปตั้งเรียนนะขยันเปลี่ยนได้หัวมีวิจาคู่กำตัวยอนว่ากลัวลูกน้อยได้ต่ำก้อยไปลูน นะอ่านว่าบุญคุณพ่อแม่มีลายแหลนำนานคือแรกเกิดมากำเนิดต่อเต้าเกิดเป็นคนจนลูกต้นใหญ่แล้วได้ปราแก้วตั้งผ่านเถิงเจอบ้านไล่แลสองพ่อแม่จริงวางใจแลนะ เหตุนั้นผู้เป็นลูกตั้งหลายมวลหมู่ควรได้พระหูจูนุนเถิงบุญคุณพ่อแม่มีลายแหล่นำนานคนมีพญาผู้เป็นลูกควรขึ้นทวนถูกตามตาง เกิดถึงปางเมื่อก่อนเฮายังอ่อนเด็กหาสองปีตาพ่อแม่เมตตาแผ่คุณนางนะเลี้ยงเฮามาจนใหญ่ควรเก็บใส่ในใจร่ำเปิงไปคำเจ้ายามบาปเศร้าอาธรรม บ่ฟังคำพ่อแม่อันสอนแต่ตัวอาตนตัวมันปาโลคนกราจะแจ้งด่าคนงานเป็นคนพานดื้อด้านมาขี้ครั้นนอนวันการยังมันบ่สู้มาแอวอยู่ปิกมากินนะเป็นอาจินตาใจมันบาปไม่รีบปองเรื่องเขาของพ่อแม่บอกเป็นแว่ไปขายได้จิตหายไว้วอนเป็นคนไม่บอดปาลาน นะคนดังนี้นะจีบอกเป็นคนบาปบอกกาลีการว่าตายหนีพระนาจีวิตว่าเสียตนนะอากุศลหอนไม่อันตนได้กระทำมาเนสองขาพ่อแม่จะพาคนเล็งหันเออได้พันไปสู่ญาติอยู่อเวจี นะห้าร้อยปีเป็นเขตในตุกเวทเวทนาและนา ส่วนยิ่งใจนั้นใดนั้นเล่าผู้เป็นลูกเต้าจูหนุนหูยังคุณพ่อแม่อันเลี้ยงตนแต่น้อยมาหูรุ่งนาอุ้มปะทานบอกคือลำบากอันใด นะคือปัจจัยเข้าน้ำเสื้อผ้าพร่ำวันตามบอกปาลากรานยากกลัวเป็นบาปต่อจนการว่าพ่อแม่ตนนั้นเล่ายังมือเศร้าปาลา นะบ่มีสันธาผ่องแผ้วยังเจอแก้วสามประการก็วอนวานกล่าวคือได้หูกิญญาจังชวนมาบอกอ่านเข้าอาวาสฟังธรรมมีศีลจำแปดหน้าหูตั้งบาปพระเป็นโทษหูแจ้งโจรตั้งดี นะหูเว้นหนีตามบาปันกรานยาตารนแม่นว่าพ่อแม่ตนนั้นเล่ายังมือเศร้าบัวดำด้วยมัจเจรธรรมกรรมตนียังหุงตีตัณหา นะ กวนไทยกำบอกกล่าวเฮือหูข่าวกองดิ่งเฮือพ่อแม่มีปัญญาลันอาวิชามวลหมู่ยกตนขึ้นสู่กรรมฐานนะสมถวิปัสสนาญาณวิเศษคือกิเลสหายนี้เป็นของดีพระเสริฐปะคือเกิดมงคลปานดังพระสารีบุตรตนองอาจมอดในขาดปัญญา สอนมารดาแม่เจ้าอันมือเศร้าอนตาการบ่หูสังขารไล่แรงบ่หูตาเกิดแก่เจ็บตายเจ้าบุญลายที่ไว้ก็สอนแม่ไทยหูแจ้งหูยังแห่งสังขารา นะว่าตุงขังอนิจจังอนัตตา ว่าตุงขังนั้นใสคือกองตุกใหญ่ตั้งมวลอานิจจังหูแพ้ผวนไปมา อนัตตาก็วางเปล่าบ่ใจแต่เล่าตัวเฮา นะบ่ใจของเก่าสังกาผู้ปัดพระตามการหาแก่นสารบ่ได้พระสารีบุตรปีไว้สอนแม่คือผู้เกิดแก่เจ็บตาย นะดิ้นที่ลายดิ้นที่ลายแต่ก่อนก็มูพอดให้หนีกระทำดีบ่เกิดได้บังเกิดพันธรรมมีสิ่งน้ำจองห้อยได้จึงใจไปลุ ญนะ เจ้าตนบุญสอนแม่เพื่อฮือแผ่จูนุนต่อแต่คุณเข้าน้ำสัมพระพร่ำนมปันก็มีหันแลนา นะปานดังคนยิงใจใหญ่น้อยมาไฟห้อยจูนุนบ่ลืมคุณพ่อแม่ช่วยเพื่อแผ่กระทำการหืออาหารเสื้อผ้าตั้งเครื่องงานนานาตายุกยาเข้าน้ำฟังพระพร่ำปัจจัย นะโอปทาไปคำเจ้าเจอว่าคืนนี้เก่าพ่อแม่ตอบแต่งแก่สองขายามปิตามารดาแก่เขาอิดอ่อนเขาอยู่แรง เปียที่แฝงเมื่อยไข้ก็จูช่วยอยู่ไกลรุ่มราซอหายาหาหมอบอกรีรอเนิ่นจานอยู่ไกล ปันปวนนะพลานเปลี่ยนขัวผ้าเสื้อช่วยอยู่เนื้อบีบนวลตีเจ็บปวดฮือปันหายการว่ากันหลายมาต้องในแห่งห้องกายา นะได้มรณะกระพรางดับจินจากเมืองคนลูกเตรียมตนน้อยใหญ่ตาเกิดไว้ถึงคุณกราทำบุญไปรอดคือพ้นขอดต่างผ่านกรันตำการเลิกสร้างตามเก้าห้าประเพณี นะ นาเป็นกองดีผาเสริญป่าฮือเกิดเจยบานดังบรรหารบาลีกาวาอากาสิเม นะอากาสิเมยติมิตาสขะจะเมนางนิวะคนยิ่งใจน้อยใหญ่มีใจไฟคณิงหา นะยังยาติกาพี่น้องอันตายจากห้องเมืองคนมาสร้างกุศลน้อยมากแล้วอุทิศสักฝากไปหา นะยังวงศาพ่อแม่คือสุขแผ่เจยบ้านคือคือตานเข้าน้ำวัดถูกพร่ำปันใจฟังทำไปบ่ขาดบ่ประมาทตั้งศีลเป็นอาจินคือรอดบ่ละต้อนกองดีแม้ว่าหลายปีขวบเขายังเกิดเล่าถึงคุณ นะกราบทำบุญยาน้ำอุทิศสะพระไปหาเป็นกตัญญูตาเพื่อแผ่แก่พ่อแม่ของตนเป็นมงคลผาเสริฐปาให้เกิดสวัสดี นะอานิสงส์มีนางโสดนำในหกโกดเป็นหมายคนยิ่งใจหนุ่มเท่าใจบ่เศร้าจุนุนกรันทำบุญเพื่อแผ่ไปหาพ่อแม่ของตนนะบุญกุศลได้สร้างบ่ห่างร้างไกลกลาเตียนจักมาช่วยกำคือลวงลำตางผ่านได้ เจยบาจากนี้การว่าตายจากนี้เมืองคน นะ ยอเอาตนไปเกิดที่พระเสริฐเกษมสรีได้สวนสดีคำเจ้าสุขเตียงเต้าคืนวันบ่อยาจันแลนา นิติตังกิยาสังวานานาวิเศษจาห้องเหตุอานิสงส์ทำบุญไปหาญาติกาแลนพ่อแม่ผู้ตายก็บังคมสมเร็จสเร
อันธมยังสาธุกลังกโลมาเส
จ
สาธุ สาธุ สาธุ